หลับปุ๋ย หลับปุ๋ย หลับปุ๋ยเลย หลับจริงหรือเปล่า อ้าว มีคนมาแอบมอง มีคนมาแอบมอง <laughs> แอบมองเหรอ แอบมองเหรอ ไปแล้วเฮง <coughs> ขออภัยจ้ะ ขอโทษ มื้อนี้บ่ฮ้อน นอนดี พากันนอนลองซองแลงแซง ลองซองลองแซงอยู่เด้อ ทำตาดิ ทำตาดุ แลมโบ้ไปใส่ เฮงเห็นแลมโบ้ไหมเฮง เฮงเห็นแลมโบ้ไหม บ่เห็นติ <laughs> อ้าว ว่าซั่น เราเห็น บ่เห็นก็บ่เห็นก็บ่เห็นตั๊ว บ่ได้ลงคลิปยาว 3 มื้อแล้วพี่น้อง บ่มีคลิปดอก ก็มีแต่นอน ลูกก็นอนนะ หางานส่ง หางานส่งเจ้านายหน่อย เดี๋ยวโดนบ่น <laughs> คันแข้วลูกอยู่เด้อล่ะ คันแข้ว อีหล่านะ ปานนั้นปึงงึงอยู่ อีหล่าปึงงึง มันกินข้าวยังนี่ อีหล่านี่ หือ ข้าวยัง ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง <laughs> นอน ท้องทอเอียง อึบ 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 แกล้งลูก สิว่าแกล้งลูกสินอนแกล้งอีก เอา บ่มีคลิปเนาะ <laughs> บ่มีคลิปก็แกล้งลูกแล้ว เฮ็ดคลิปกินข้าวก็กินง่ายๆ ก็คือขี้คร้านถ่ายคลิป ถ้าของกินบ่แซ่บ กินง่ายๆ ก็เลยขี้คร้านถ่าย นอกจากเฮ็ด อัน จานสวยๆ พอถ่ายลงภาพนิ่ง ถ่ายลูกนอนก็น่ารักคือกัน ตัวเงิน อ้วนปุ๊กลุกอยู่ 7-8 ปีแล้วพี่น้อง ยังดื้อยังมึนอยู่ แกล้งแต่น้อง แกล้งแต่อีหล่า แกล้งแต่อีหล่าเนาะ แกล้งอีหล่าก็แฮงนะ ถุงเงินน่ะ กับอ้วนแกล้งเมิด ถุงเงินแกล้งเขา ยามฮักก็ฮักหลาย ยามแกล้งก็แกล้ง ยามกัดก็กัด กัดน้อง นอนคู่กัน นอนคู่กัน น่ารักจึงนะ ขอ 3 นาทีก็พอ พอได้ส่งงานเนาะลูกเนาะ พอได้ส่งงาน โอเค <laughs> หน้านี้ มันอยากนอน อันนี้ นอน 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 คนตะงอง คนตะงอง เอ้ย อากาศดีมื้อนี้ คือฝนตกทางอื่น บ่จักพี่น้อง ดีแต่มักอากาศแบบนี้ อย่าสะฮ้อน ถ้าฮ้อนแล้วอยู่ยากเนาะ เออ เล่นกล้องกับแม่บัดนี้ เออ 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 ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้สิไว้แค่นี้แหละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ โอ้ โอ้ มาใหม่อีก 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 เอามาใหม่ มาใหม่ เอาไปแล้ว ไปแล้ว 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 โอ้ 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 ขี้ดื้อ